ครับลูกพี่
ลูกพี่ ซ้ำเอาพี่แจ๊คข่าวช่วงนี้เนาะความรักมันฟุ้งฟิ้งเกินเหลือเกิน
ได้เลย
ครับก็ดีมากๆครับตอนนี้ครับ
หวานละมุน
<laughs> แล้ว ก็หวานละมุนแล้วก็มีแบบมีปัญหานิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรมากครับเรื่องเกี่ยวกับเป็นเรื่องปกติครับ
เออ มันถือว่าคลั่งรักได้ไหมสำหรับตัวเรา
ผมก็ปกตินะครับก็รักกันทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็รวมถึงจะทำงานแล้วเขาน้องเขาก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็รวมถึงแบบเรามองในเรื่องของ
เฮ้ ย
ดูกันไปเรื่อยดูกันไปเรื่อยครับ
เออ moment หวานๆมันกลับมาไหมครับสำหรับความรักในครั้งนี้ของตัวแจ็คเอง
ความรักเหรอครับก็กลับมานะครับแล้วก็น้องเขาก็สอนผมในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะฮะเพราะว่าบางทีผมเหมือนแบบ
อืม
ไม่ยังอาจจะยังไม่โตมากอะไรเงี้ยครับ
ทำตัวเด็ก
ใช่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 
แต่ว่าอายุเราก็ห่างกันค่อนข้างมาก
10 ปีครับ
เป็นยังไงอ้าวเลยกลายเป็นว่าเขา
อืม
นำเราให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
หลอกเขาเปล่า
เออ
<laughs> ไม่หรอกครับเฮียก็
อันนี้นักข่าวสวัสดิ์นักข่าว
ใช่เฮียก็เคยเจอแล้วเฮียเคยเจอแล้วแล้วก็คือหนึ่งอย่างอะครับผมว่าจริงๆแล้วความรักก็คือผมว่าก็ผมไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากเท่าไหร่ก็ดูๆไปเรื่อยครับ
นักข่าวหน้าใหม่ เออ เออ ครับเห็นว่า
คนนี้รักจริง
รักจริงรักจริงเนี่ยเฮียบอก
มีไปเจอครอบครัวเป็นครั้งแรกใช่ไหมเป็นยังไงบ้างครับความอบอุ่นเขาต้อนรับเราขนาดไหนทั้งสองฝ่าย
เจอหมดเลยครับใช่ใช่ใช่ครับ ดีฮะ ครอบครัวดีมากครับเพราะว่าเขาดูแบบ ให้เกียรติเราแล้วก็คุยกับเราแล้วก็พูดถึงในเรื่องของแบบ ดูๆกันไปแล้วก็รวมถึงน้องก็เป็นคนขยันทำงานมากครับน้องขยันทำงานมากกว่าเราอีก
เออ ตัวจะตื่นเต้นไหมไปเจอครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยพวกคุณพ่อคุณแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกมีเก่งไหมตอนก่อนหน้าเนี้ย
มีเกรงไหมมีเกรงไหม
อืมไม่เลยไม่เลยผมเป็นคนแบบว่าก็นิ่งๆก่อนนิ่งๆแบบเหมือนแบบเวลาไปเจอใครผมก็
เออ
ยังไม่ค่อยกล้าสู้หน้าเลยเท่าไหร่ก็ทำเป็นนิ่งๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงแต่ทางครอบครัวเขาก็น่ารักอะครับเขาก็ดีครับ
เออ เออ เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองไหมเพราะว่าอ่ะอย่างเห็นแจ็คทางหน้าจอเป็นคนตลกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นตัวของตัวเองนะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทำให้เราแบบว่าไม่ต้องมาเกร็งมาเครียดอะไรเงี้ยเยอะครับ
สนุกสนาน
อืม แล้วเขาเป็นไงบ้างฝากฝังน้องขนาดไหน ให้
ก็
เราดูแลน้องยังไง
เขาก็บอกว่าให้ดูกันไปเรื่อยๆแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยครับเน้นในเรื่องของแบบ อย่าทะเลาะกันมีอะไรก็คุยกันดีๆเพราะว่าด้วยความแบบเราก็ทำตัวเป็นเด็กน้องเขาก็แบบเป็นเด็กเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
เออหลังจาก
แล้วเรารับปากกับเขายังไงไปบ้าง
ผมอะไม่ได้รับปากอะไรเยอะเพราะว่าในมุมผมอะผมมองว่าความรักถ้ามันใช่เราก็ไปกันยาวๆฮะ
เออ แล้วหลายหลายคนมองว่าเราไปเจอครอบครัวมันก็เลยเป็นการ ไปคุยเรื่องข่าวดงข่าวดีหรือเปล่าเพราะว่าเห็นน้องก็ไปเอาพูดในรายการว่าน้องพร้อมแล้วเหลือแค่เรามาขอ
อ๋อเรื่อง ใช่ใช่ใช่ จริงๆถ้าผมว่าความรักครั้งเนี้ยของผมอะผมมองว่า ผมส 35แล้วเนาะ34 35แล้วประมาณเนี้ยเออ34ป่ะวะ
ซี เออแกเท่าฉัน
เออเบอร์ละ
แกเท่าฉัน
แล้วก็ผมอะก็มองแค่ว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าเราก็ถ้ามันโอเคพร้อมผมก็แต่งเลยถ้ามันไม่ใช่พอแต่งไปเลิกกันมันก็ไม่ได้คือไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้นแล้วเอาจริงคือผมว่ายุคนี้มันเหมือนแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้อะอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง
แล้วจริงพร้อมไหมครับ
แต่
ๆฮะ
พร้อมไหมหมายถึงว่าตัวเราเองพร้อมไหมตอนนี้
ก็ได้หมดได้หมดเลยจริงๆได้หมดแต่แบบว่าเดี๋ยวดูก่อน
ถ้าดู
เออ
เพราะว่า
นั่นติดอะไรพี่แจ็ค
ฮะ
นั่นติดอะไรสำหรับตัวเรา
คือมันดูจังหวะก่อนดูจังหวะว่ายังไงอย่างเช่นผมเป็นคนแบบอารมณ์แบบผมเป็นแล้วแต่อารมณ์ผมเลยอะสมมติแบบ
อืม เออ
ถ้าอยู่ดีๆผมพร้อมปุ๊บพรุ่งนี้ผมอาจจะไปไอ้นี่เลยก็ได้
อ๋อเหรอ
ผมเป็นคนแบบแล้วแต่อารมณ์ผมอะ
แต่ว่าไปเจอพ่อแม่เขาครั้งแรกไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องแต่งงานใช่ไหมเพราะว่าคนบอกว่าไปเราไปสู่ขอเขา
ผมแค่บอกว่าถ้ามันมาก็จะทำให้ถูกต้องนะผมก็พูดอย่างนี้บอกว่า
อ๋อก็มีเกริ่นไว้
ใช่ถ้าไม่ถ้าแบบ สมมติมีปัญหาก่อนเราไม่รู้ไง
เออ
เออเออเออ
สมมติพอไม่มีปุ๊บเราก็จะว่ากันไป
แต่เรามีคุยกันทั้งคู่ไหมล่ะ
โคตรร้อนเลย
เออเรามีคุยกันทั้งคู่ไหมอ่ะเดี๋ยวปล่อยละเดี๋ยวปล่อยละอืม
<laughs> ได้แม่ มีคุยครับมีคุยกันแบบว่าในเรื่องของแบบว่ามันเหมือนกับว่า เรามองในทิศทางของแบบ หนึ่งเรายังทำงานได้หลากหลายอยู่เพราะว่าเวทีเนี้ยวงการบันเทิงครับ
เออ เวที
ผมใช้คำว่า
คิดว่าประกวด
ผมคิดว่าเวทีหรือวงการบันเทิงเนี่ย
เออ
คือณตอนนี้เรามีที่ยืนอยู่เราควรจะทำหน้าที่ให้เต็มที่โดยที่ไม่ให้มีข่าวเสียหาย
อ่า อืม อ่า
โดยที่ทำตัวให้ดีๆเพราะว่าบางอย่างอะฮะ
เออ
เดี๋ยวตรงเนี้ยถ้าเวลามันหมดลงเนี่ยเราก็ต้องหาอาชีพเสริม
อืม
อืม
เพราะตอนนี้ผมก็พยายามทำผมเป็นคน
อ่า
ทำหลายอาชีพมากผมมีทั้งไลฟ์สด
นี
มีทั้งพ่ระมีทั้งของมีคือผมแบบทำคาเฟ่ทำที่พักโอ้ผมชอบมากพี่มันสนุกมากตอนนี้ในหัวผมแบบมีแต่งานนะครับ
เพื่อความมั่นคงใช่ไหมเพื่อความมั่นคงของครอบครัว
ไอสิ่ง
ก็เพื่อผมด้วยแหละพี่
เออแต่แจ็คดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนอะแล้วก็ดู
<laughs> ใช่ ใช่พี่
คือไอ้เรื่องเจ้าชงเจ้าชู้ที่เคยเป็นข่าวมาคือ
เบื่อแล้วครับ
ไปแล้วเนอะ
เบื่อเพราะว่า
คือทิ้งลายแล้วคือแบบหมดสิ้นแล้ว
คือ มันก็มีชั่ววูบนะมันจะมีแบบว่าชั่ววูบแบบอย่างเช่นแบบ
เชียว เพราะว่าเจอเพื่อนๆเหรอ
มันแล้วแต่บางจังหวะแต่พอหน้าน้องเขาลอยมาไม่กล้าเสี่ยง
เอ้ย
ไม่เพราะน้องเขาการันตีว่าเราเองก็เหมือนว่าไม่มีแล้วเลยภาพจำแบบนั้น
มันไม่กล้าเสี่ยงอ่ะมันเหมือนแบบยังแบบเหมือนแบบประมาณว่าเหมือนเขายังไม่ พี่ถามว่าอะไรนะ
<laughs> เขาบอกเขาการันตีว่าเราเองก็แบบไม่ได้เจ้าชู้อย่างที่ภาพออกมา
ไม่ เออ
ใช่แต่ก่อนเจ้าชู้ครับแต่ตอนนี้ไม่ค่อยแล้ว
เออ อืม
อืม
เขาเกรงใจ
ก็เกรงใจด้วย
ครับปีนี้ไหมลูก
คำถามสุดท้ายนะคะ
อ่ะปีนี้ไหม confirm กับทุกคนหน่อยว่าปีนี้ไหมสำหรับเรื่องงานแต่งเพราะว่าหลายๆคนเข้าใจถูกคิดว่าหนูว่าไป
ครับลูกพี่ ถ้า
พร้อมแล้วเออ
ครั้งแรกไปสู่ขอเรียบร้อยคุยกันเรื่องงานแต่งเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่ใช่ ก็ถ้าใช่อะครับถ้าใช่แบบก็เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวมาบอกพี่แน่นอนครับเพราะว่า
ได้
คือหนึ่งอย่างเรามองว่า เรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ยถ้ามันใช่เดี๋ยวผมมาบอกแน่นอนครับ
ได้ครับโอเคยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ขอบคุณนะครับ
อ่ะกล้องนี้ต่อนะจ๊ะ
โอเค
แจ็คครับ
ขอ mini heart นะคะอุ้ยน่ารักเป็นดู โอเคค่ะ
ก็นี่หน่อยครับ
พี่นะ
ทำไมต่อ
เดี๋ยวแล้วฝั่งนี้
ยินดีครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ให้พี่ๆเขา
เมื่อกี้ที่จบเนี่ย
จ้ะ
เดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวคาเฟ่เสร็จให้โซบีโทรหานะ
ได้ได้เชิญนะ
ได้
โอเคกันหนึ่งสอง